สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทยฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับความคืบหน้าล่าสุดสุรทินลั่นไม่ร่วมวงดินเนอร์บิ๊กตู่17มีนาคมเน็บเชิญพักเล็กกินข้าวแค่แก้เกี้ยวเหมือนเด็กเล่นขายของนายสุรทินพิจารณ์สสบัญชีรายชื่อ,อ,อแลัวหน้าพักประชาธิปไตยใหม่ กล่าวกรณีที่ไม่ได้รับเทียบเชิญจากพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมให้เข้าร่วมรับประทานอาหารในวันที่17มีนาคมว่าขณะนี้ยังไม่มีคนฝ่ายรัฐบาลติดต่อให้ไปร่วมรับประทานอาหารวงพักเล็กร่วมกับพลเอกประยุทธ์จันโอชาแต่ถึงจะติดต่อมาก็ไม่ไปเพราะติดลงพื้นที่พบประชาชนการที่นายก นัดพักเล็กกินข้าวไม่ใช่การแก้เกมแต่เป็นการแก้เกี้ยวมากกว่าเหมือนเด็กเล่นขายของเชื่อว่าพระเด็กประยุทธ์ไม่ได้คิดเองแต่คนแวดล้อมคิดให้การกินข้าวกับพักเล็กคงไม่เกิดประโยชน์ถ้าคุยแล้วยังไม่ใส่ใจกันเหมือนเดิมเมื่อถามว่าพักเล็กบางคนนะ่ะระบุว่าหากนายกคิดจะอยู่ครบเทอมต้องเห็นหัวพักเล็กบ้างถือเป็นการขู่ หรือไม่นายสุริทินกล่าวว่าเป็นเรื่องของอารมณ์แต่ละคนต่างคนต่างคิดไม่เหมือนกันแต่นายกควรมาถามกันบ้างก็ยังดีพักเล็กก็เป็นสอสอไม่ใช่พักข้างถนนการอยู่เป็นรัฐบาลต้องอาศัยมือไม่ใช่อาศัยคําพูดเราก็มีมือของเราอยู่ที่จะยกให้หรือไม่ถ้าไม่ยกให้ก็ต้องทำใจความคืบหน้าล่าสุดเรืองไก ร้องปปชสอบรัฐมนตรีพลังงานทุจริตต่อหน้าที่หรือไม่นายเรืองไกรลีกิจวัฒนะเปิดเผยว่ามีข้อมูลราชการที่ควรนำไปร้องขอให้ปปชตรวจสอบรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานว่ามีพฤติการทุจริตต่อหน้าที่ตามความในรัฐธรรมนูญมาตรา2 3 4วงเล็บงหรือไม่นายเรืองไกรย,ยังกล่าวอีกว่า เมื่อวันที่10มีนาคม2564ผู้ตรวจการแผ่นดินได้มีหนังสือถึงคณะรัฐมนตรีโดยมีความว่าบัดนี้ประธานผู้ตรวจการแผ่นดินและผู้ตรวจการแผ่นดินได้พิจารณาข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายพร้อมทั้งปรึกษาหารือและเห็นชอบร่วมกันแล้วว่ามีความเห็นโดยสรุปว่าเพื่อให้เป็นไปตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยหมวด5หน้าที่ของรัฐ มาตรา6 6วักสองผู้ตรวจการแผ่นดินจึงเสนอรายงานการแสวงหาข้อเท็จจริงกรณีที่หน่วยงานของรัฐยังไม่ได้ปฏิบัติให้ถูกต้องครบถ้วนตามหมวด5หน้าที่ของรัฐต่อคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาสั่งการตามที่สมควรต่อไปรายละเอียดปรากฏตามสิ่งที่ส่งมาด้วยจึงกาบเรียนมาเพื่อโปรดพิจารณานำเสนอคณะรัฐมนตรีเพื่อทราบและพิจารณา ดำเนินการต่อไปในเรื่องใครกล่าวต่ออีกว่าเมื่อวันที่15มิถุนายน2564คณะรัฐมนตรีมีมติว่าคณะรัฐมนตรีได้ประชุมปรึกษาเมื่อ15มิถุนายน2564ลงมติมอบหมายให้รองนายกรัฐมนตรีนายสุพัฒนณธพงษ์พันมีเช่าและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานรับเรื่องนี้ไปจัดการร่วมกันกับการปฏิบัติตามข้อเสนอแนะ ของผู้ตรวจการแผ่นดินวงเล็บกรณีกระทรวงพลังงานกำหนดนโยบายและแผนพัฒนากำลังการผลิตไฟฟ้า,ฟาตามรัฐธรรมนูญมาตรา56วรรค2ของรัฐธรรมนูญราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช2560ซึ่งคณะรัฐมนตรีได้มีมติเมื่อ15มิถุนายน2564มอบหมายให้เป็นเจ้าภาพในการจัดการประชุมร่วมกันกับสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินกระทรวงการคลัง กระทรวงมหาดไทยสำนักง,งานคณะกรรมการกฤษฎีกาสำนักง,งานสาภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติสำนักง,งานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานและหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องให้ได้ข้อยุติที่ชัดเจนถูกต้องตรงกันและแรายง,งานผลให้กับคณะรัฐมนตรีทราบในเรื่องไกลยังกล่าวต่ออีกว่าเมื่อ6ตุลาคม2564สารรัฐธรรมนูญได้มีคำสั่งที่40/2564สรุปได้ว่า เมื่อข้อเท็จจริงตามคำร้องปรากฏว่าคณะรัฐมนตรีพิจารณาความเห็นของผู้ตรวจการแผ่นดินแล้วมีมติคณะรัฐมนตรีเมื่อ15มิถุนายน2 5 6 4มอบหมายให้รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเป็นเจ้าภาพในการจัดการประชุมร่วมกับสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินกระทรวงการคลงังกระทรวงมหาดไทยสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาสำนักงานสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ สำนักง,งานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานและหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องเพื่อให้ได้ข้อยุติที่ชัดเจนถูกต้องตรงกันและรายงานให้คณะรัฐมนตรีทราบจึงเป็นกรณีที่คณะรัฐมนตรียังไม่ได้สั่งการเป็นประการใดเพียงแต่มอบหมายให้หน่วยงานพิจารณาและเสนอความเห็นประกอบการพิจารณาของคณะรัฐมนตรีต่อไปกรณียังไม่ต้องเห็นด้วยหลักการ วิธีการและเงื่อนไขตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีการพิจารณาของสารรัฐธรรมนูญพศ .2561 มาตรา45วรรค1วงเล็บ3ดังนั้นผู้ร้องไม่อาจยื่นคำร้องดังกล่าวตามรัฐธรรมนูญมาตรา51อาศัยเหตุผลดังกล่าวข้างต้นจึงมีคำสั่งไม่รับคำร้องไว้พิจารณาในเรื่องใคลกล่าวว่าจากกรณีดังกล่าวเมื่อไปคน้นหามติคณะรัฐมนตรีจนถึงปัจจุบัน ซึ่งนับเป็นเวลากว่า1ปีแล้วยังไม่พบข้อมูลที่แสดงให้เห็นว่ารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานได้ดำเนินการตามที่รับมอบหมายและรายงานให้กับคณะรัฐมนตรีทราบแล้วหรือไม่อย่างไรในเรื่องไกลกล่าวตามมาอว่ากรณีที่เกิดขึ้นนับตั้งแต่วันที่ผู้ตรวจการแผ่นดินมีหนังสือลงวันที่10มีนาคม2 5 6 4ต่อคณะรัฐมนตรีมีมติเมื่อ15มิถุนายน2 5 6 4 และจนถึงวันที่สารรัฐธรรมนูญมีคำสั่งเมื่อ6ตุลาคม2564นั้นเป็นมูลเหตุให้น่าเชื่อถือได้ว่ารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานยังไม่ได้ดำเนินการให้เป็นไปนตามที่คณะรัฐมนตรีมอบหมายแต่อย่างใดซึ่งหลักฐานปรากฏชัดต,ตามที่สารรัฐธรรมนูญระบุไว้ว่าจึงเป็นการกรณีที่คณะรัฐมนตรียังไม่ได้สั่งการเป็นประการใด ยงแต่มบอบหมายให้หน่วยง,งานพิจารณาและเสนอความเห็นประกอบการพิจารณาของคณะรัฐมนตรีต่อไปใยเรื่องไกลกล่าวเสริมว่าตามพรบปรป,ปชคำว่าทุจริตต่อหน้าที่หมายความว่าปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติอย่างใดอย่างหนึ่งในตำแหน่งหรือหน้าที่หรือปฏิบัติหรือละเวน้นการปฏิบัติอย่างใดในพฤติการที่อาจทำให้ผู้อื่นเชื่อว่ามีตำแหน่งหรือหน้าที่ ท,ทั้งที่ตนนั้นมิได้มีตําแหน่งหรือหน้าที่นั้นหรือใช้อํานาจในตําแหน่งหรือหน้าที่ทั้งนี้เพื่อสแสวงหาประโยชน์ที่มิควรได้โดยชอบสําหรับตนเองหรือผู้อื่นหรือกระทําการอันเป็นความผิดต่อตําแหน่งหน้าที่ราชการหรือความผิดต่อตําแหน่งหน้าที่ในการยุติธรรมตามประมวลกฎหมายอาญาหรือตามกฎหมายอื่น ในเรื่องไกลสรุปอีกว่าจากข้อเท็จจริงตามเอกสารราชการข้างต้นประกอบข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องจึงมีเหตุที่ควรไปร้องให้กับปปชทําการตรวจสอบตามหน้าที่และอํานาจต่อไปว่ากรณีดังกล่าวรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานอาจเข้าข่ายมีพฤติการทุจริตต,ต่อหน้าที่ตามพรปปปชามาตรา4ประกอบรัฐธรรมนูญมาตรา234าวงเล็บหนึ่งหรือไม่ ดังนั้นเชา้าวันนี้ตนจึงได้ส่งหนังสือพร้อมสำเนาเอกสารราชการที่เกี่ยวข้องไปทาง EMS เพื่อขอให้ปปชตรวจสอบนายสุพัฒนพงศ์พันมีเชาวรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานว่ามีพฤติการทุจริตต่อหน้าที่ตามความในรัฐธรรมนูญมาตรา234วงเล็บหหรือไม่ความคืบหน้าล่าสุดสมชัยชี้กมทฝั่งพลังประชารัฐและสว เสียงชี้ขาดคิดปาร์ตี้ลิสต์หาร100หรือ500คุณสมชัยศรีสุธยากรอดีตก,กรรมการการเลือกตั้งหรือกะกะตในฐานะโฆษกคณะกรรมาธิการวิสามาัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสอสอให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นร้อนของที่ประชุมกรมะทในสัปดาห์หน้าว่าสิ่งที่ต้องจับตาดูคือคัมแปยติ ที่มีการแปรเข้ามาทั้งสสและสวที่หมดเขตวันที่12มีนาคมมีอะไรน่าสนใจบ้างซึ่งตนคาดว่าสิ่งที่น่าสนใจจะอยู่ที่พรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสที่จะเข้ามามีการแปลยติเกี่ยวกับการคำนวณหาสสบัญชีรายชื่อแบบจัดสารปันส่วนเหมือนกับการเลือกตั้งในปี2562ซึ่งจะเปลี่ยนโฉมหน้าการเมืองไทยแต่ทั้งนี้ ก็ต้องดูก่อนว่าจะมีการแประยะติในลักษณะนี้เข้ามาหรือไม่แต่เท่าที่ทราบก็น่าจะมีอยู่อย่างน้อยสองยติคือยติของนายแพทย์ประวีมาชชมาดลสสบัญชีรายชื่อหัวหน้าพักพลังธรรมใหม่ที่จะเสนอให้ใช้บัตรสองใบรวมกันแล้วหารด้วย500และยะติของพักเสรีรวมไทยโดยเอาบัตรใบที่สองหารด้วย500เป็นการคำนวณแบบในปี2562ซึ่ง เมื่อมีคำแปรยติเข้ามาแล้วก็ต้องรอดูคำอภิปรายในชั้นกมทว่าแนวโน้มเสียงออกมาเป็นเช่นไรนายสมชัยกล่าวว่าตนคาดว่าหากพักพลังประชารัฐหรือฝ่ายรัฐบาลกลับตัวมาอยู่ฝ่ายนี้และสอวอที่ขณะน,นี้มีท่าทีกลางๆไม่ยอมฟันธงว่าไปทางไหนซึ่งอาจจะรอสัญญาณเช่นกันว่าจะให้ออกมาที่ทางใด ซึ่งสมมติว่าหากพรังประชารัฐหรือสวอ,ออกมาในเชิงหนุนวิธีการจัดสรรพันส่วนผลที่เกิดขึ้นก็คือฝ่ายที่หนุนวิธีการนับคะแนนแบบคู่ขนานตนเชื่อว่าจะเหลือเพียงพักเดียวคือพักเพื่อไทยซึ่งหากเป็นเช่นนั้นพลังประชารัฐและสวออจะเป็นเสียงข้างมากในวาระ2-3ฉะนั้นก็จะสามารถดูแนวโน้มออกไป ในการพิปรายในชั้นกมทแต่ก็ต้องจับตาดูว่าจะออกมาแนวทางใดนายสมชัยยังกล่าวว่าทั้งนี้เม่ว่าจะเป็นการใช้สูตรคำนวณหารด้วย100หรือ500สุดท้ายแล้วก็ต้องรอดูเสียงในกรมทและการโหวตในที่ประชุมร่วมรัฐสภาก่อนแต่เสียงในกรมทก็น่าจะบ่งบอกพอสมควรซึ่งหากรัฐบาลและสวออหนุนก็จะเป็นเสียงข้างมากในกมทอ,อยู่แล้วซึ่งในขณะนี้ ยังพิจารณาไม่ถึงมาตราเกี่ยวกับการใช้วิธีการคำนวณสสบัญชีรายชื่อและในสัปดาห์หน้าก็คาดว่าน่าจะยังไม่ถึงเนื่องจากจะต้องผ่านมาตราเรื่องของบัตรเลือกตั้งเบอร์เดียวทั้งประเทศทั้งสสบัญชีรายชื่อและสสเขตให้ได้ก่อนและมีความเป็นไปได้ว่าจะพิจารณาในเรื่องนี้สัปดาห์หน้าแต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะถึงหรือไม่เพราะรู้สึกว่า โดยสปีริตแล้วไม่น่าจะไปถึงส่วนจะมีแนวโน้มเปิดสมัยประชุมวิสามันหรือไม่นั้นนายสมชายกล่าวว่าตนคิดว่ากว่ากรมธชุดนี้จะพิจารณาเสร็จน่าจะเกือบเปิดสมัยสามันเลยจึงไม่จำเป็นต้องเปิดสมัยวิสามัน